พอตกลงถึงนั่งนี่ครับ
เดินมาเดี๋ยวท่านได้พักผ่อนสักครู่เดียวนะครับให้ท่านได้พักผ่อนสักครู่หนึ่ง
ขออนุญาตครับเชิญท่านเป็นในเรื่องของ soccer นะครับ soccer
ครับ
นะครับจากการทักทายอะไรก่อนก็ได้นะครับได้นะครับ ขอบคุณอย่างสูงนะ
สักครู่
ในหัวต้นนะ
ส่วน ท่านอดีตผู้บังคับการกองตรวจผู้บังคับการกองตรวจราชการ7นะครับท่านพลตำรวจตรีพงศักดิ์ชูนาคได้มอบของที่ระลึก นะครับเสร็จแล้วก็จะเป็นนะครับ ทางด้านของประธานทีม นะครับท่านพลตำรวจเอกวรพงษ์ชิวปรีชา
พี่ต้องถกไปข้างในมีอีกตัวไงไม่ปกติมันข้างในเป็นสีแดงแต่ถกไปข้างในเป็นสีแดง
กับพวกเราตั้งแต่สมัยท่านพลตำรวจเอกวรพงษ์ชิวปรีชาก่อตั้งทีม นะครับ ไม่มา
ครับเดี๋ยวช่วงนี้ก็งดใช้เสียงนิดหนึ่งนะครับเราจะใช้นายด้วยครับ
ครับผม
พลตำรวจตรีนะครับวันชัยธารณธรรมท่านมาแล้วใช่ไหมครับแล้วก็ท่านพลตำรวจ ส่งกีฬาวันนี้ท่านใส่เสื้อสี
ต่อไปเราจะได้เข้าสู่พิธีการ
เอานายกมาแล้วนะครับ กราบเรียนเชิญครับขออนุญาตครับนายครับ พลตำรวจตรีไทยฤทธิ์เอกประพันธ์อดีตผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสาครเฮียรุ่นใหญ่เชิญนะด้วยความเคารพครับกราบเรียนเชิญครับ
ครับขออนุญาตด้านนี้เลยครับขออนุญาตด้านนี้เลยครับ
คนนี้ไม่เชิญไม่ได้เลยครับ
ครับพี่โรจน์ครับ
เฮียซ็อกเกอร์ด้วยครับ อยู่ภาค 7นี้ก็บอกว่าแหมเขาไม่เสียงดังนะครับแต่ได้ยินทุกคนครับ
ครับผม
ได้ยินทุกคน ครับผม ใช่ครับเดี๋ยวได้เชิญนายครับได้ผม
เชิญครับพี่โรจน์ครับท่านพลตำรวจตรี
ท่าน ฟุตบอล เป็นภาพสง่างามเนาะ
ขออนุญาตถ่ายภาพครับ
ใช่ครับ
พลตำรวจตรีพงษ์ชีวิชา ท่านพลตำรวจโทนายวัฒน์ อุดมชิต ท่านพลตำรวจตรีทยุติหอพันธ์ท่านรองผู้บังคับการทุกท่านท่านผู้กำกับท่านรองผู้กำกับนะฮะแล้วก็สมาชิกนะครับทีมฟุตบอล VIP ตำรวจภาค 7ทุกท่านนะครับ ก็ ทุกอย่างมีที่มาที่ไปนะครับวันนี้จะทราบว่าทำไมท่านผู้บัญชาการจะต้องมานั่งตรงนี้เพื่ออะไรนะครับคืออย่างนี้ครับ ประวัติที่มาที่ไปของชมรมฟุตบอล VIP ตำรวจภาค 7เหล่านี้นะครับ เดิมทีก่อนปี 2549 ก่อนปี 2549 นะครับตอนนั้นเนี่ยผมมารับราชการเป็นรองงานจังหวัดที่จังหวัดนครปฐม ก็เห็นว่าปัญหาการทำงานระหว่างองค์กร เป็นพนักงานสอบสวนนะครับศาลอัยการเนี่ย ส่วนมากก็ดีกันแต่มีบางส่วนที่อาจจะขัดแย้งกันบ้าง ผมเองก็เจตนาดีไม่อยากจะให้มีการขัดแย้งกันในการทำงานนะฮะก็เลยเริ่มนะครับมีทีมชมรมฟุตบอลนะครับ มาเพื่อที่จะ ไปเชื่อมความสัมพันธไมตรีกับทีมตำรวจนะฮะ ในจังหวัดนครปฐมนะฮะผมอยู่ชมรมฟุตบอล VIP นครปฐมนะฮะก็เลยพาทีมไปเยือน ในสมัยก่อนก็พันตำรวจตรีอภิชาติศรีทองกุลยศในขณะนั้นนะครับ เขาเอ่ยนามนะครับ เป็นพนักงานสอบสวนที่กำแพงแสนนะฮะ เป็นเจ้าภาพรับพวกเราที่สนามมอเกษตรศาสตร์กำแพงแสนทางอัยการทางศาลนะฮะ เราผิดชอบเรื่องค่าสนามนะครับ ค่าไฟส่วนทางกำแพงแสนนี่รับผิดชอบข้าวเหนียวกับ ปลาทอดเอาไว้ก่อนและแตงโมนะฮะ เราก็เล่นฟุตบอลกันเมื่อกับทัวร์วันถูกนี้ฮะวันถูกนี้นะครับ เราก็วนไปเรื่อยนะฮะไปสามพรานแล้วก็ไปเยือนสนามอินเตอร์เทคนะครับ สนาม สถาบันพัฒนาข้าราชการครูวัดไร่ขิงนะไปดอนตูมหน้าสภ.ดอนตูมไปพุทธมณฑลนี่คือยุคแรกๆนะครับยุคแรกๆที่อัยการศาลนะครับ นำทีมไปเชื่อมไมตรีกับทีมงานสอบสวนกับทีมตำรวจนะเพื่อ เรียกว่าประสานในการทำงานซึ่งก็ดีขึ้นนะครับ ก็ต่อมาเนี่ย เมื่อ ตุลาคมปี 2549 นะฮะท่านพลตำรวจโทพงษ์ จิวปรีชาด้วยในขณะนั้นนะครับมารับตำแหน่ง ผู้บัญชาการตำรวจภาค 7 ตอนนั้นเราเล่นอยู่ที่สนามวัดห้วยจระเข้นะครับ ก็มีคนกระซิบผมว่านายที่ย้ายมาใหม่เนี่ย ชอบเล่นฟุตบอลมากเลยท่านป๋องไปเชิญนายมาร่วมกิจกรรมเล่นบอลเลยนะครับ บังเอิญวันนั้นผมนั่งทำงานที่สำนักงานอัยการซึ่งอยู่ติดกับบ้านพักผู้บัญชาการ ผมเหลือบไปเห็น รถเข้ามาที่บ้านตอนเย็นสัก5 โมงเย็นนะฮะผมก็เลยลงจากสำนักงานก็เดินไปหาที่บ้านแจ้งความประสงค์กับนายเวรว่าผมมาพบท่านเพื่อจะเชิญท่านฟุตบอลท่านก็กรุณามากครับท่านบรมชีวิชานะฮะผมก็ไปกล่าวกับท่านเรียนกับท่านท่านบอกไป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 เมื่อไหร่ดีผมท่านครับจันทร์วันจันทร์กับวันพุธนะครับที่คือพระจระเข้นะครับวันจันทร์วันพุธท่านแต่งตัวไปสนามเลยครับ ไปเล่นทุกคนตกใจกันหมดเลยโอ้โหนายมาเล่นฟุตบอลกับพวกเราเห็นไหมฮะ เล่นเสร็จปุ๊บท่านก็นั่งข้างสนามฟุตบอลครับ นั่งคุยเป็นกันเองมากแล้วก็เชิญพวกเราไปที่บ้านพักท่าน นะครับไป ท่านก็สั่งอาหารมาเลี้ยงพวกเราทั้งทีมครับสมัยนั้นนะฮะทีมตำรวจตะลึงกันหมดว่าโอ้โหระดับนายผู้บัญชาการนี่เลี้ยงอาหารพวกเรานะฮะเป็นความประทับใจอย่างมากจากนั้นท่านก็ มาเล่นฟุตบอลกับพวกเราตลอดนะครับเป็นกันเองอย่างมากครับทำให้พวกเรานี่รักนะศรัทธากับท่านผู้บัญชาการตำรวจภาค 7ในยุคนั้นอย่างมากนะครับ ต่อมาก็นะฮะพอท่านย้ายไปที่อื่นพวกเราไม่ทิ้งท่านครับท่านก็ไม่ทิ้งเรา ทีมภาค 7นะครับ จากที่ท่านดำริเอาไว้ว่า จากเดิมนี่ไปเล่นตรงนั้นนะครับ คนที่เป็นเฮดก็จะจ่ายตังค่าสนามบ้างค่าอาหารบ้างท่านบอกต่อไปต้องเก็บสตังค์ให้เป็นชมรมอย่างเป็นทางการนะครับก็เลยคุยกับทาง เฮดในชมรมนะครับก็มีนั่นแหละเบอร์ 13นั่นแหละฮะ นะฮะคุยกับท่านโดนะครับครูดอนนะครับเป็นโค้ชพวกเรานะฮะ ก็หลายท่านนะก็ควรจะเก็บค่าสมาชิกเป็นทางการจากนั้นมาเราก็ลงทะเบียนสมาชิกกันนะครับ จากคนละ 3,000 บาทเป็นค่าชุดนะฮะ2ชุดและค่ากิจกรรมต่างๆเราดูแลโรงเรียนห้วยจระเข้นะครับเรามี MOU ดูแลสนามกันเองตัดหญ้าเองลงปุ๋ยเองกิจกรรมโรงเรียนนะครับทุนการศึกษาให้เด็กแล้วก็เงินทุนให้เด็กไปแข่งกีฬา เยาวชนแห่งชาตินะครับแล้วก็สร้างอาคารที่พักนักกีฬาให้กับโรงเรียนด้วยรวมทั้งดูแลวัดห้วยจระเข้ในงานกฐินผ้าป่าต่างๆพวกนี้นั่นกิจกรรมที่เราทำมาตลอดเราเดินทางไป หลายจังหวัดนะฮะเพื่อไปเชื่อมความสัมพันธ์กับตำรวจในภาคต่างๆภาค 9 เราก็ไปนะฮะสุราษฎร์ธานีนะเขานำทีมเบอร์ 13 พาไปครับ ถึงเชียงใหม่นะฮะไปทางอีสานนะครับไปลาวไปเวียดนามเราก็ไปกันนะครับ นั่นคือกิจกรรมที่เราทำเอาไว้นะฮะแล้วก็เป็นความผูกพันต่อให้นายย้ายไปที่อื่นนะครับเราก็ไปหานายนายก็ดูแลพวกเราท่านก็ฝากนะครับให้บรรดาแกนนำชมรมนี้อย่าทิ้งกันนะฮะ ตั้งแต่ปี 49 ถึงปัจจุบันนี้ 16-17 ปีแล้วครับชมรมเราเนี่ยไม่เคยที่จะยุบเลิกนะฮะน้อยนะครับท่านก็ทราบว่าไปเรียนเชิญท่านผู้บัญชาการมาเป็นผู้จัดการทีมนะครับจึงเป็นที่มาของวันนี้ครับว่าผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7เนี่ยท่านที่ย้ายมาใหม่เนี่ยนะครับจะต้องมารับตำแหน่งเป็นผู้จัดการทีม VIP ตำรวจภูธรภาค 7 นะครับก็ที่ผ่านมาก็เป็นเวลาจากผู้บัญชาการทุกท่านเลยนะครับให้เราไปเล่นฟุตบอลไปต่างประเทศท่านก็เอื้อต่อเราอย่างมากนะครับไม่เคยที่จะมา ไม่ให้เราไปนะครับนั่นคือทีมของพวกเราเราไม่เคยส่งแข่งขันทีมเราเนี่ยไม่เน้นที่การแข่งขันเพื่อเอาถ้วยแต่เน้นนะครับที่การแข่งขันเพื่อสร้างมิตรภาพสร้างมวลชนนะสร้างความรักความสามัคคีกับชุมชนต่างๆนั่นคือทีม VIP ตำรวจภาค 7นะครับตลอด 17 ปีที่ผ่านมาจะเป็นแบบนี้นะครับสมาชิกที่อยู่ในทีมแล้วย้ายไปที่อื่นนะครับจะเป็นผู้รักษาเป็นอัยการเป็นตำรวจเราก็จะไปส่งนั่นคือธรรมเนียมของพวกเราจะไปเชียงใหม่ไปอุบลไปที่ไหนก็ตามทีนะครับเราก็จะตามไปส่งเป็นความรักความผูกพันที่ไม่เคยทอดทิ้งกันตลอดมาพุ่งกลับนี่คือความพัฒนาที่ผ่านมาบางท่านก็ ในสนามก็ ขยันวิ่ง นอกสนามก็ขยันวิ่ง แต่ยังอยู่ที่เดิมครับ ผมหมายความว่ายังตำแหน่งเดิมครับว่ายังเล่นกองหลังเหมือนเดิม ยังเล่นกองหน้าเหมือนเดิมอย่างนี้นะครับนะไม่จะอื่นนะครับท่านครับนะครับนี่คือประวัติของทีมภาค 7เรานะครับก็ ขอเรียนท่านทราบนะครับเป็นพระอาจารย์เล็กมีอะไรนะครับครับ
ครับขอบคุณท่าน อัยการฝ่ายพิเศษฝ่ายการบังคับคดีที่2ท่าน อัยการชาวลิตกองสนามลำดับต่อไปศักดิ์ชูนาคได้มอบของที่ระลึกให้กับว่าที่ ผู้จัดการทีม VIP ตำรวจ
เป็นภาพที่สวยงามครับ
ครับผม
จะปรบมือให้กำลังใจ ท่านตุ้มนี้60 ปีแล้วแต่ว่าเปี้ย
ทีมฟุตบอล VP ตำรวจภูธรภาค 7ใช่ครับ
ฟุตบอล VP 7 โดยตำแหน่งเลยครับ
เป็นการเชิญ นะครับอย่างเป็นทางการ นะครับ
ถ่ายทั้งด้านหน้าด้านหลังด้านหลังก็เดิมชิดและหมายเลข 40 นรต 40 เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายข้างหน้าด้วยนะครับ
ใช่ครับ เลข 40 นรต 40 ครับ
สวยงามครับ ด้านหน้าครับของเราจะทำทีมช้างศึกทั้งสองชุด
ครับผม
วาดิกครับ
ถ่ายรูปครับท่านมีเวลาเพราะว่าทราบว่า 17:30 ท่านมีภารกิจเร่งด่วน ครับ
ท่านวรพงษ์ยังอยู่
อันดับต่อไปครับนอกจากจะเชิญย้ายมาจากนครบาลครับ มาดำรงตำแหน่งเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7
ก็หมายความว่าลงล็อกหมายเลข 40 อีกเช่นเดียวกันครับ
อีก
ซึ่งต้องเข้าใจนะฮะ
ครับผม
บรรยายเกม
บรรยายเกมครับก็ดูหน้า
ครับเรียนนายย้อยนะครับพี่โดะครับ พี่ต๋องนะครับพี่ตุ้มนะครับ แล้วก็ท่านรองผู้จัดการนะครับที่มาร่วมในพิธีวันนี้ทุกคนนะครับ ก็ ต้องเรียนว่าผมมาอยู่ภาค 7ครั้งแรกนะครับ ก็ที่โรงพักดอนตูมนะครับ ก็มีโอกาสร่วมทีมฟุตบอลกับภาค 7นะครับ น่าจะ2แมตช์นะครับ ผมเล่นตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับ สมัยเป็นนักเรียนก็เล่นไม่ได้ถึงทีมโรงเรียนนะครับ แต่ว่าเป็นทีมของชั้นปี นะครับ ก็แข่งกินตังกันนะครับ200 บาทนี่เตะกันฝุ่นตลบนะครับ ที่สนามตัวหัวหมากนะครับ เล่นอยู่2แมตช์เหตุที่เลิกเพราะว่า เกรงใจเซนเตอร์ครับ วิ่งไม่ทัน ตอนนั้นเซนเตอร์ได้เป็นพี่เสรี เทียรักนะที่39นะครับแกนเซนเตอร์เฮียมึงวิ่งมั่งดิกูโดนตัดหลังตลอด <laughs> แล้วถ้าทำไม่ผิดมีแมตช์หนึ่งน่าจะเล่นกับทางอัยการศาลนะแล้วต้องทราบว่าอัยการศาลนี่หนุ่มๆนะ วิ่งกันเสื้อปลิวเลย ผมเห็นแล้วท้อเลย <laughs> นะครับ ก็เล่นอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ แล้วก็ช่วงหลังก็ต้องเรียนว่า ห่างหายไป แต่ก็มาถึงตรงนี้ก็ต้องเรียนว่า เห็นตรงนี้ก็รู้สึกอุ่นใจนะครับ แล้วก็มีโอกาสก็คงต้องกลับมาเล่นกับพวกเราแน่นอนนะครับ ครับในโอกาสนี้ก็ขอบคุณ นายย้อยนะครับ ขอบคุณพี่โดะแล้วก็พี่ตุ้มแล้วก็พี่ๆทุกคนนะครับ พี่ๆน้องๆที่ได้ ร่วมกันทำให้ ชมรมฟุตบอลภาค 7นะครับเป็นที่เหนียวแน่นนะครับ ผมเรียนว่า ผมรับราชการอยู่หลายภาคนะครับ มีภาค 7เนี่ยครับที่ นายย้อยได้วางรากฐานอะไรดีๆไว้หลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเรื่องเงินของกองทุนพระนะครับ เรื่องของกีฬาคือฟุตบอลนะครับ ภาค 7ซึ่งผมคิดว่า ภาคอื่นไม่มีนะครับ ไม่มีแล้วก็ พอจบแล้วก็จบกันไปนะครับ ขาดการดำเนินการต่อเนื่อง แล้วก็ผมเรียนว่าผมภูมิใจนะครับ ที่ได้รับ ตำแหน่งนะครับ ภูมิใจกว่าตำแหน่งผู้จัดการภาค 7อีกครับ ก็คือตำแหน่งนี้นะครับ แล้วก็ รับว่าจะดำเนินการสนับสนุนแล้วก็สานต่อนะครับชมรมฟุตบอลภาค 7นะครับ ต่อไป แล้วก็เมื่อสักครู่ก็ได้เรียนนายย้อยส่วนตัวแล้วว่าในการทำงานนี้ก็มีโอกาสก็จะเรียนเชิญอดีตผู้บัญชานะครับ ที่อยู่ใน นครปฐมหรือใกล้เคียงเนี่ยนะครับ มาพบปะกันนะครับ อาจจะเป็นช่วงปีใหม่ช่วงสงกรานต์นะครับ ตามเทศกาลของไทย ซึ่ง ได้มีโอกาสไปที่ภาคอื่นนะครับ อย่างภาค 4 นี้ก็มี วัฒนธรรมแบบนี้ซึ่งผมคิดว่าดีนะครับ แล้วก็มาเห็นสถานที่แล้วก็คิดว่าถ้าภาคให้ภาคจัดไม่สะดวกผมว่าที่นี่ก็เหมาะครับ ครับก็กราบขอบคุณนายย้อยนะครับ แล้วก็พี่ๆเพื่อนๆน้องๆอีกครั้งขอบคุณครับ
ครับอันดับต่อไป
ก็ ต้องขอบใจท่านนายวัฒน์นะครับที่ ตอบรับเป็นผู้จัดการทีมโดยดุษฎี <laughs> ด้วยความเต็มใจนะครับ จริงๆอยากจะขยายความถึงทีม ตำรวจ ภูธร VIP ภาค 7เนี่ย ของเราเนี่ยจุดประสงค์ก็คือสร้างความสามัคคีในหมู่คณะเพราะฉะนั้น องค์ประกอบของสมาชิกทีมเราเนี่ยไม่ใช่มีแต่ตำรวจนะที่เห็นเนี่ยเมื่อกี้นี้ท่านอัยการสองท่านผู้พิพากษาศาลเนาะหลายคนตอนนี้ศาลก็ ย้ายไปอยู่เชียงใหม่ย้ายไปอยู่พิษณุโลกหลายท่าน นะ ฮะ เนี่ยมาพอดีเลยนี่โอ้นี่ฝีมือจัดจ้านท่านผู้พิพากษา เนี่ยนะครับ นะครับ แล้วก็ภาคเอกชนนะครับมีทั้งหมดมี เยอะมากทั้งวิศวกรทั้ง อะไรนะเป็นนักธุรกิจ โอ้เยอะเนี่ยพี่ออสนี่70พี่ออสนี่ เจ้าพ่อเนื้อ70นะครับ ผู้ใหญ่วีระนี่ นะครับ เยอะมากผมแนะนำไม่หมด อะไรที่ ต้องกระดอนเนี่ยเดี๋ยวให้ดอนนะครับ แล้วบางคนเนี่ยอยู่ไกลมากนะอยู่ถึงเมืองกาญเนี่ยขับรถมาเล่นทุกวันอยู่อะไรนะ ศรีสวัสดิ์นะขับรถจากศรีสวัสดิ์มาเล่นแล้วมาเล่นเสร็จทุ่มหนึ่งสองทุ่มขับกลับ มาสองคนผัวเมียด้วยใจรักจริงๆเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันเป็นศูนย์รวมของความผูกพันเพราะฉะนั้น เดิมเนี่ยเราก็เล่นที่สนาม วัดห้วยจระเข้ และแต่ว่าเราก็ช่วยวัดทำบุญทอดพระป่าอะไรก็หาเงินไปสร้างได้หลายล้านอยู่ ตอนหลังเราก็คิดว่าเอ๊ะ พี่ย้อยมีที่ดินอยู่ตรงนี้ เราบอกเอ๊ะทำไมจะเป็นศูนย์รวมได้ก็เลยตัดสินใจไม่ทำอย่างอื่นแล้วเอามาสร้างสนามนี้แล้วก็ได้ลั่นวาจาไปแล้วว่าทีมตำรวจ VIP ตำรวจภูธรภาค 7ใช้ฟรีตลอดชีพพี่ย้อย คือ <laughs> ที่ดินเนี่ยยกให้ลูกไปแล้ว คือตลอดชีพใช้ฟรีวันนี้มาเล่นกัน2ทีมเนี่ยเจ้าโต๊ดก็บอกว่าเดี๋ยววันนี้ก็จะจ่ายค่าเช่าทีมให้บอกเฮ้ยไม่ใช่ทีม VIP ภาค 7เขาไม่ต้องเสียตังค์ แต่ทีมภาค 7เนี่ยชมรมบอลภาค 7ไม่เกี่ยวนะ <laughs> ถ้าจะลดเปอร์เซ็นต์ให้ต้องติดต่อโค้ชดอนผู้จัดการสนาม <laughs> ครับก็ขอบใจตุ้ยมากนะครับจริงๆการเป็นผู้จัดการทีมเนี่ยไม่ยากนะ คือไม่ใช่ไม่ยากหมายความว่าไม่จำเป็นต้องมีความรู้เรื่องฟุตบอลมากนะแต่ตุ้ยก็เล่นบอลเป็นอยู่แล้วดูมาดามแป้งเลยเห็นไหมนวลพันธ์เนี่ยไม่ได้เป็นนักฟุตบอลแต่ว่าสามารถนำทีมชาติทีมอะไรไปประสบความสำเร็จมากมาย ทริคง่ายๆนิดเดียว ทำไงจะบำรุงขวัญนักฟุตบอลได้นะครับอย่างมาดามแป้งเนี่ยทำไม ท่านสมยศถึงเลือกมาดามแป้ง ก็มาดามแป้งเนี่ยเขามีความสามารถในการบำรุงขวัญนักฟุตบอลด้วยการอัดฉีดบ้างอะไรบ้าง แต่ทีม VIP ภาค 7เนี่ยท่านตุ้ยไม่ต้องไปอัดฉีดอะไรหรอก บอกว่ามึงอยากไปอยู่ไหนเดี๋ยวกูดูให้อะไรแค่นี้นะครับพลิกง่ายๆโอเคยินดีต้อนรับครับผมเพียรท่านตุ้ยครับ
ครับขอบคุณท่านพลตำรวจเอกวรพงษ์ชิวปรีชานะครับ
หัวหน้าในศาลจังหวัดนครปฐม
ใช่ครับท่านบอมเชิญครับท่านบอมครับท่านบอมครับ
ขออนุญาตท่านกล่าวที่ทำ
ขออนุญาตท่านบอมได้อะไรสักเล็กน้อยครับสักเล็กน้อยครับ
ท่านต้องกล่าวเพราะว่าท่านวรพงษ์ชิวปรีชานี่ก่อตั้งทีมขอ ต้องมีหลากหลายอาชีพเพื่อทำงานร่วมกันครับ
ครับสวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านนะครับวันนี้ก็มา ร่วมเตะฟุตบอลด้วยก็ออกกำลังกายด้วยกันครับ ผมก็มาหลายครั้งอยู่ครับ <laughs> ก็ไม่มีอะไรจะแนะนำแล้วนะครับ <laughs> ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับก็
ขออนุญาตครับ
โอเคครับ
สวยงามมากเลยครับ
สวยงาม
ขอบคุณทุกท่านด้วยความเคารพครับงาน soccer เป็นงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
สวยงามครับ
ช่วงนี้เชิญน้องโต้งอาจารย์เล็กอาจารย์
ที่เหลือยังพอรู้ ชีวิตที่เหลืออยู่หารู้ไหม มิตรภาพที่แสนดีแม้อยู่ไกล
ขึ้นมานะครับค้างไว้นะครับขออนุญาตด้วยความเคารพครับ1 2 3เฮ้ ค้างไว้ฮะ เอาละเราจะเล่นก่อนฝนมานะครับ
กาแฟโบราณต้องของ มังกรบินเซียนุย
ครับผมเชิญเลยครับ
สนับสนุนโดยโพแก้วแต่ถ้าเซียนุยรู้นี่จะบอกว่าเดี๋ยวผมจัดการเองคนเดียว เจ้าเนี้ยที่ว่าอร่อยที่สุดในโลก แปะชุน
ลมฟ้ามันไม่เอื้อมเลยนะครับ
ก๋วยเตี๋ยวแปะชุนเนี่ย มาจากพื้นที่โพแก้ว นะครับ อร่อยที่สุดในโลก คนนี้ครับแปะชุนตัวจริงนะครับ ถ้า หน้าตาขี้เหร่กว่านี้ไม่ใช่แปะชุนแปะชุนต้องหล่ออย่างนี้แล้วต้องยิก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 อย่างนี้เลยครับ
เขาไปเล่นครับเขาเล่นฝั่งนี้ครับ นะครับ ก็จัดเป็น VIP คู่เปิดนะครับ ขออนุญาตนะครับก็คือประตูแจ็ค แบ็กซ้ายลองป้อ พุ่มกับเจี๊ยบขวาเจ็บไหม
7ครับ มาที่ผู้การโดครับดูครับ ยิงทีเดียวครับ จะเปิดให้วรพงษ์ชีวิชาแต่ลูกนี้เอาแล้วผู้กับสมศักดิ์แยกบอลได้ครับ สั้นๆไปที่ท่านวรพงษ์ชีวิชาครับ